เนี่ยเห็นแต่พี่น้องเลยน่ะ อ๋อ เน่เน่เน่ตัวไงหนึ่งเนาะแม่ มันอยากโหมันเป็นเบ้าอยู่ โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะโดยมาพบว่าพ่อกับสาวพวง กับบรรยากาศแดดแดดมาพี่น้องเลย มื้อนี้สาวพวงกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ แปลกหูแปลกตาเด้อมื้อนี้เนาะสิใส่หมวก ใส่หมวกกะสิลงไปหา ขุดกบขุดเขียดอยู่ห้วยอยู่ห้องเลยพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะสิลงไปหา ขุดกบขุดเขียดอยู่ห้วยเนาะ มาแกงกินยามเที่ยงไว้พี่น้องเลย ทางสะพวงก็สิไปกับแม่สองคนเนาะ ทางแม่เพิ่นก็ลงไปก่อนแล้วเนาะ โดยทางหลังนี่ก็สิแม่นสวนผักของสาวพวงเด้อนี่เนาะ บามือหดไปพี่น้องเลยนี่เนาะ มันก็แก่แล้วเนาะออกดอกเลยใกล้สิเป็นหมากเลยเนาะ ย่างไปหาเขียดอยู่ห้วยว่าแหละพี่น้องเลย บัดสิหาอยู่น้ำกลางทุ่งไร่ทุ่งนากะฮ้อนแดดเนาะคือสิบ่ไหวแดด ก็สิลงไปหาอยู่ห้วยพุ่นแหละ อยู่ห้วยยังว่ามีห่มมีเงาเนาะ ห่มเงาต้นไม้ต้นตอกพอได้ส้นเงา บัดสิหาอยู่อัน ทุ่งไร่ทุ่งนาบัดคือว่าแดด แดดแห้งแล้วก็ดินก็แข็งเนาะ ก็ลงไปหาพุ่นแหละอยู่ห้วยพุ่นแหละ หาขุดกระปูขุดเขียดไปพี่น้องเลย โอ้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ โดยนี่ก็เป็นสวนหมากนัดเด้อนี่เนาะสวนหมากนัดทาง พอสาวพวงเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเลยนี่ ยามดำนาก็สิได้กินแต่หมากนัด หมากนัดหมากนี่เนาะ โดย นี่ หมากงิ้วสาวพวงก็ดกดกไปพี่น้องเลย ทางบ้านสาวพวงเอิ้นว่าหมากงิ้วเนาะต้นหมากงิ้ว ทางอื่นก็บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นจั่งใดก็ ถ้าไปฮู้ก็คอมเมนต์บอกสาวพวงได้เด้อนี่เนาะ ต้นหมากงิ้วเอาไว้ยัดเสื้อยัดหมอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ กระดกดกเนาะ เอาหมากมันเนาะเอาหมากที่มันอ่อนๆไปตำกินก็แซ่บไปพี่น้องเอ้ย ตำแบบคือว่าเขาตำหมากหมากแตงหรือว่าหมากฮุ่งนี่แหละเนาะ ตำหมากงิ้วก็แซ่บคือกันพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ คือสิไกลเติบแล้วผู้ห้วยกัน เทียงสะพวงหา ห้วยก็ไกลเติบไปพี่น้องเอ้ยย่างลงมานี่ บรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้าเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าสะพวงกะ นี่ก็แม่นหนองผือเนาะ แต่ ผือตายไปแล้วพี่น้องเลย <laughs> เหลือแต่ตันเหงาต้นตอมันนี่แหละเนาะ กับโบแมนว่าตายแล้วเนาะพูดแหละบัด ช่วงเดือน5เดือน6เนาะ ฝนตกห้ามใส่มันก็ขึ้นคือเก่า ตอนนี้ยามแรงบ่มีฝนมันก็คือตายนี่แหละเนาะ แต่มันก็บ่ตายได้พี่น้องเลย เดือน6เดือน7พู้นแหละมันสิคืนใหม่เนาะ ถ้าน้ำอังพู้นแหละ น้ำกะบ่มีมันก็เลยอยากเหี่ยวแห้งอยากตายแน่ โดยเนาะ โพนนี่กะ โพนบังฮุงทางเมสาพวงเพิ่นปลูกไว้ กับพ่อได้ตามอยู่พี่น้องเลยนี่ ต้นบังฮุงเนาะ ต้นเตี้ยๆนึงก็เป็นหมากพี่น้องเลยนะ แบบบ่ต้องอันเอาไม้มาต่อยเนาะ ยื้อกระเทิงเลยนี่ นี่แหละ ต้นหมากฮุง ต้นน้อยๆนั่นก็เป็นได้พ่อพี่น้องเลยนะ กระลายหมากเติมเนาะ ปลูกไว้ก็พอได้ตามอยู่ดอก โดยเนาะ ทางแม่สะพวงไปทางไหนแล้วเด้บัด เป็นยางลงมาก่อนสะพวงก็ลงมาน้ำหลังเพิ่น สิได้อยู่บ่เนาะ หากินมัน สิพอแกงอยู่บ่ มาหาอยู่ห้วยก็ยังว่าไข่แน่ได้ เพราะว่าอยู่โฮมเนาะพี่น้อง คุณเด้ไปพี่น้องเว้ยทางแม่สาวพวงก็ขุดอันไวๆอยู่จะเป็นขุดอีจังเนาะ ไปเบิ่งก่อน ได้บ่แม่ บอนนี่ก็จะเป็นบอนที่สาวพวงเคยถ่ายให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะ ดูดปลากันแน่นี่เดี๋ยวพ่อพี่น้องในห้วยเนาะ นั่นก็เป็นหางโตงพ่อพี่น้องเว้ย หางโตงหน้าสาวพวงนี่แหละเนาะ ยามน้ำลายก็ใส่โตงนางโตงนี่แหละ มันคุดกระปู จักสิได้หยัง เบิ่งก่อน น้ำบกเลยนี่ แม่บ่มีปลาอีกว่าเนาะ
ทางเขาเฮ้ยลงเกียด นี่เขาเอาแล้ว
จนหมดดิ บอลนี่แหละเนาะสะพวงดูดปลาสุดก่อนที่สะพวงเคยถ่ายลงแหละ ปลาก็มีแต่ปลาดุกไปพี่น้องเลย มาเขียนกับแม่สองคน จักสิได้หรือบ่ แม่หาใช้ได้นี่ เราขึ้นเทิงหรือเราขึ้นเหนือ เทิงใต้บ่ หาควายเขียดถ่าเด้อจ้ะ เจ้าหาคุยกับปูเขาสิหาควายเขียดทรายเด้อ แบ่งปันหน้าที่กันกับแม่ ทั้งแม่ก็จะให้เป็นคุยกับปูให้พี่น้องเลย ตั้งสะพวงก็จะหาควายเขียดกันเนาะ ได้ป่ะแม่ หาขวดใส่เขียดทรายให้พี่น้องเลย
กินหักขา
บ่มีเนาะ เขียดก็หายาก
แม่ขวยกับปลาอยู่ทาง
โอ้
โอ้ยเอาแล้วเนี่ย
ทั้งแม่สะพวงกันเนาะขวยอยู่ หาขวยเขียดคือกัน บ่มีติแม่ ทางไหนจะขวยกับปลาอยู่น่ะ
ปวดเท้า
ได้บ่
ไอ้นั่นสิ
ได้เอาได้เอาติแม่ นี่แบบบ่มีเนาะ ไปหาทางใหม่ เกาเกา มานี่ มา หวยใบๆกับบ่มีดิ หวยใบๆกับเพิ่นจักโตโอ้ย เขียดก็หายากเนาะ สิได้กินแกงอยู่บ่เขียดมื้อนี้ สิได้กินหยังเด้มื้อนี้เนาะจ้ำแจ่วคือเก่าบ่ หาได้ตัวหนึ่งดิ เพิ่มขวยน้ำแม่กันเด้อ อ่ะนี่ทางก็ได้ นี่ได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้น้อยหนึ่งนี่ เขียด
ใช่ นี่ให้สองตัวแล้ว
ได้บ่
นี่
โอ้ทางแม่จะพ่วงก็ได้แล้วน้อง สองตัว แม่มันหน้าขานบ่ แม่มันตายดิ
ถิ่นมา ขาย หึง
ขุดกระปูน้ำ หาเขียดน้ำ เอ้า ได้กระปูบ่ กระปูตัวแม่เนาะ
ปูตัวแม่เขา เก่งก็ไม่มัน แค่นี้แบบปีเก่ง แม่เสร็จเนี่ย
บ่มีนี่ อ้าลมแท้บัด ตกมาห่วยบัดลมเนาะ เบิ่งกันเนาะ มาเบิ่งแม่กับพวงกล้วยกันนะพี่น้องเลย ควายจนมือลอย ยังบ่เห็นเขียดจักโต
ร้อนมีร้อนมีเสร็จ
ไปหาทางใหม่มัน หาวันอื่นอีก วันนี้บ่มี หาทุกกระปูไปน้ำ หาเนี่ยกบเนี่ยเขียดไปน้ำพี่น้องเลย ทางแม่สาวพวงกันเนาะ ทางแม่สาวพวงกันเนาะ ให้แต่เบิ่งแม่จะได้บ่ ได้นะ ได้กระปูตัวเดียวบ่
สอง
สอง <laughs> ได้กระปูสองตัว โอ้ยน่ะหูยังแม่น่ะ หูกระปูจักนี่
ลูกกระปูตัวน้อย
โอ้ยน้อยแท้ เนาะ หากบหากินกับบ่ได้ บ่มี แม่พี่น้องเลย เนาะ ทางแม่สักพวงกับควายอีกเลย แม่ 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 จะลืมหยัง
ใช่
จะลืมหยัง ไม่ลืมหยังดิ
ไม่ได้ลืมอ่ะ
โอ้ไปลืมดิ ลืมมันแล้ว ลืมสบายดีเนาะ
น้ำก็ยัง
ลืมสบายดีไหมพี่น้องเฮ้ยแม่สบายดีดู สบายดี
สบายดี หาเขียดกับบ่มีแหละนี่แหละ
สบายดี
พี่น้องเลย
สบายดีจนถิ่มไม่ยี่
คิดไม่แย่ก็เลยสบายดีได้เหรอ นะหาเขียดกับบ่มี
หาเขียดกับบ่มีเนาะแม่ ไวๆอยู่ค่ะเว้นเขียดจักโต
โอ้ย แค่บ่มีได้กินเนาะ
กระปูกับบ่มี
หายังเละนี่
เอ๊ะ
หาตอนห้องแรงบ่
สิ ได้กินอยู่บ่เขียดมันนี่เนาะ สิได้กินแกงอยู่บ่ มากินจ้ำเจียวคือเก่าไปจักกัน โอ้ยเนาะสะพวงก็ว่าหยอกทั้งแม่เว้ยพี่น้องเว้ย เป็นจนงงเนาะเพิ่นว่าเพิ่นลืมหยัง หาไวๆอยู่เพิ่นก็ ว่าหยอกว่าหัวทั้งแม่เพิ่นนี่แหละ หาพวกกระปูกับบ่มีไปพี่น้องเลย อ้าวเด้อ เนาะ อ้าวหูกระปูไปพี่น้องเลย หักดินแข็งซ้ำเนาะนี่ หูกระปู ถือว่าหูกบบ่นี่เนาะ สะพวงสิลองขุดเบิ่งก่อน ลองขุดเบิ่งก่อนพี่น้องเลย มันสิแม่นหูหยังเนาะ หูกระปูหรือหูกบ เสียมกระบอกเข่าซ้ำ ขุดบักเด็กๆอย่างนี้บัดนี้อ้าวหอยไหมพี่น้องเลย ขุดไปขุดมาได้หอยกับกี้เนาะนี่ หอยกับกี้ เนาะ เสียมบัดบ่เขาเนี่ย
กระปูกับบ่มี
แม่จะพวกกับควายเลย เห็นอยู่บ้านนี่ฮะเห็นแต่พี่น้องเลยน่ะ อ๋อ เน่เน่เน่ตัวไงหนึ่งเนาะแม่ มันอยากโหมันเป็นเบ้าอยู่ น่ะ ก็ เป็นเบ้าอยู่นี่ ไว้เพื่อมาได้เสยพี่น้อง เขียดทรายเนาะ การเขียดน้อยแล้วหมูแรง
การจะได้อยู่ได้
ห่อนอยู่แล้วไหมเนาะ
ได้
ที่มือชวนสะดวกไปก้านก่อน การอยู่ห้วยทราย การเขียดน้อย มุกกินใส่ไข่มดแดง โอ้โห หาเขียดก็บ่มีเขียดไปพี่น้องเลยเนาะ หากระปูกะ ดินแข็งพุดกะดินแข็งใช่ไปพี่น้องเลย กระปูกะดินแข็งแข็ง ทางนี้กระพวงกระหายได้เนาะนะ ได้หรือบ่แม่นะ
ได้แล้ว
อ๋อ ได้สองสามสี่โตเลย ทางแม่กลัวอยู่ ดินแห้งบัดบ่ค่อยมี
เด็กควยอารมณ์ได้แบบคืน
ได้หลายด้วยนี่ บ่มีไปพี่น้องเลย เขียดก็หายากซ้ำ เนาะ หาตามห้วยตามห้องนี่แหละมาเบิ่งทางแม่ขวยก่อนเนาะ มีบ่แม่ บ่ได้ดิ ไว้เขียน เมื่อจนเล่มาเห็นจักโตกันพี่น้องเลย โอ้ นี่ก็สลามเนาะ ลมได้เหมือน อยู่ห้วยลมเย็น ขึ้นไปนู่นโคกไปห้อนแดดนะพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวพวงกับสิจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะ โดยสาวพวงกับสิขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะ FC ที่เขามาติดตามและให้กำลังใจสาวพวงแต่ต้นจนจบเนาะ ตั้งแต่สาวพวงเฮ็ดคลิปแรกๆพุ่นแหละมาสั่นกันเนาะ ก็มุกขอบใจหลายๆแม่พี่น้องเลยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามและให้กำลังใจสาวพวง ตลอดมาเนาะแล้วก็ เบิ่งคลิปสาวพวงแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้สาวพวงในเด้อเนาะเพื่อมีรายได้เข้าครอบครัวและพี่น้องเลย โดยเนาะสาวพวงก็บ่ขออย่างหลายเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วเนาะ สบายดี